มี เอฟ ซี จากอเมริกา สองสาม ท่าน ท่านอุตส่าห์ถามถึงบอกว่าว่าผมห้อยพระอะไรบ้าง ท่านอยากจะให้ผมแสดงออกมาสักนิดหนึ่ง เอาละนะฮะ เดี๋ยวจัดให้ตามประสงค์ ก็องค์แรกนี่ก็คือ หลวงปู่ทิมฮะ วัดละหารไร่ระยอง อันนี้เขาเรียกว่าพระขุนแผนเนื้อชมพู ข้างหลังก็มีตะกรุด นะครับ อีกองค์หนึ่งก็คือ ซุ้มกอครับ สวยนะฮะองค์นี้ กำแพงเพชรของแท้พระกรุ อีกองค์หนึ่งก็คือ สมเด็จกริ่งปวเรศนะฮะ รุ่นปราบพ่อของรัชกาลที่ห้าเป็นผู้ทำ ทำไมต้องเรียกว่ารุ่นปราบพ่อ เพราะสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านชนะศึกฮ่อที่ไปรบมาท่านก็ปลุกเสกเหรียญปราบพ่อ แล้วก็ถือโอกาสเอาพระพระกริ่งปวเรศรุ่นนี้ ที่ทำขึ้นมา เอาเข้าทำพิธีปลุกเสกด้วยนะก็เป็นกริ่งปวเรศปราบรุ่นปราบพ่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมสร้อยเส้นนี้ เป็นเส้นที่ผมแขวนอยู่ตอนถูกยิงสองร้อยนัด เอามาไล่กันทีละองค์แล้วกัน องค์ที่ผมห้อยเป็นพระประธานก็คือหลวงปู่ทวด รุ่นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รุ่นแรกเลย ที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกขึ้นมานะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ย ก็เป็นกริ่งปวเรศเหมือนกัน แต่กริ่งปวเรศรุ่นนี้พิเศษหน่อย ท่านผู้ชมที่เล่นพระอาจจะไม่เคยเห็นเป็นกริ่งปวเรศสองหน้า เห็นไหมฮะสองหน้าหน้านี้แล้วก็หน้านี้ อันที่สามเนี่ย เหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปลายปีหลวงปู่มั่นท่านนิพพาน ศพตั้งอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ครูอาจารย์ที่มีชื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงตามหาบัวหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงปู่ขาวอานาลโย หลวงปู่ชอบฐานโมก็ไปที่งานศพก็เลยคิดว่าถ้าปีหน้ามีการพระราชทานเพลิงศพเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่จะแจกประชาชนที่มาก็เลยทำวัตถุมงคลนี้เขาเรียกว่าเหรียญ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วก็แน่นอนที่สุดนะฮะผมมีเหรียญเสมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ของหลวงปู่เดิมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครราชสีมานะฮะแล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็คือที่ผมไม่เคยคาดออกจากคอคือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งเป็นพระที่ท่านแผ่เมตตาให้กับเจ๊หมวยแล้วผมเจ๊หมวยเอาไปให้ท่านท่านแผ่เมตตาให้มีจำนวนน้อยมากนะฮะแล้วท่านก็ไม่ค่อยชอบแผ่เมตตาให้ใครก็อันนี้ก็เป็นนะฮะสมเด็จวัดระฆังจะแท้ไม่แท้ผมไม่รู้แต่ของผมเนี่ยของแท้ท่านผู้ชมครับเวลาห้อยพระเนี่ยถ้ามีศรัทธากับพระองค์นั้นพระองค์นั้นของแท้อย่าไปกังวลฮะ ได้ของดีมาไม่ต้องไปให้ดูว่าที่ของแท้หรือของปลอมอ่ะเมื่อท่านเขาให้เหรียญอันนี้มาให้พระองค์นี้มาก็ขอบคุณในเมตตาจิตที่เขาให้มาแล้วก็ยึดถือไปเลยว่าของแท้แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะแท้เต็มไปด้วยนะครับทีนี้เผอิญในช่วงหลังเนี่ยผมมีพ่อแม่ครูอาจารย์ ให้พระมาอีก ผมไม่ไม่แขวนก็ไม่ได้ท่านผู้ชมฟังแล้วอย่าตกใจนะครับ นี่คือ หลวงปู่ชอบฐานสโมรุ่นเงินข้างหลังนี่มีเกศาท่านอยู่หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับแล้วก็สององค์เนี่ย อย่าตกใจนะฮะ พระมะขามทองคำ นะฮะ องค์หนึ่งคือหลวงปู่ฟั่นอาจารโรรุ่นแรกของแท้ฮะองค์นี้นะฮะเป็นพระมะขามทองคำ เห็นยังฮะท่านผู้ชม เป็นของหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่า นะฮะก็ผมก็ไม่รู้นะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผมห้อยคออยู่แล้วที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับ คนก็ถกเถียงว่าพลังพุทธคุณพุทธานุภาพมีจริงหรือเปล่านะฮะโน่นนี่นั่น ผมก็บอกว่าเอางี้ดีกว่า พระเครื่องทุกองค์เนี่ยที่ได้รับการเมตตา หรือปลุกเสกจากพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยล้วนแล้วแต่มีพลังทั้งสิ้นแต่ว่าจะคุ้มครองเราหรือไม่คุ้มครองเรานั้นขึ้นอยู่กับสองกรณีกรณีแรกนะฮะคือเราต้องเป็นคนมีศีลมีธรรมไม่ทำความชั่วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเชื่อในพลังพุทธคุณและพุทธานุภาพของพระเครื่องแล้วเนี่ยก็ให้ปฏิบัติตนตามธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือว่าทำดีเป็นคนดีรักษาถือศีลห้าให้มั่นคงนะฮะแล้วก็จะแคล้วคลาดนอกจากว่ามันเป็นวาระที่เราต้องจากโลกนี้ไปจากเวรจากกรรมเก่าที่เราทำอยู่แต่ว่าถ้าการลอบทำร้ายกันหรือว่าพวกมนต์ดำคุณไสยพวกนี้ถ้าเราถือธรรมะอยู่ในตัวเรานะฮะแล้วก็ห้อยพระที่พ่อแม่ครูอาจารย์ให้มาเนี่ยก็จะรอด